น้องๆทราบไหมคะว่าเศษส่วนพันคืออะไร สี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้แทนจำนวนเต็ม1จำนวน หลังจากนั้นแบ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้ให้เท่าๆกัน เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมด100ชิ้น และแบ่งต่อในช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กเท่าๆกันอีก10ชิ้น จะได้เศษส่วนพัน ระบายสี1ช่องและเขียนในช่องคือเศษ1ส่วน 1,000 เรายังสามารถเขียนเศษ1ส่วน 1,000 ให้เป็นทศนิยมได้คือ 0.001 และในช่องตารางแสดงจำนวน เราสามารถแทนค่าได้คือ 0 ในหลักหน่วย 0 ในส่วน 10 0 ในส่วนร้อย และ 1 ในส่วน 1,000 เรามาเขียนเศษส่วนและทศนิยมกันค่ะจำนวนเต็มทั้งหมด 1 ถูกแบ่งเป็น 1,000 ช่องขนาดเท่าๆกัน และมีช่องที่ระบายสี 100 200 210 220 230 240 250 260 261 262 263 มีช่องที่ระบายสีเท่ากับเศษ 263 ส่วน 1,000 หรือเท่ากับ 0.263 ค่ะ และในช่องตารางจำนวน เราสามารถแทนค่าได้คือ 0 ในหลักหน่วย 2 ในส่วน 10 6 ในส่วน 100 และ 3 ในส่วนพันค่ะ เรามาเขียนเศษส่วนและทศนิยมกันต่อ ลูกศรสีแดงชี้ไปยังจุดหนึ่งในเส้นแสดงจำนวน ระหว่างเลข 5.64 และ 5.65 โดยระยะจาก 5.64 ถึง 5.65 แบ่งเป็น 1,000 ส่วน เรามานับต่อจาก 5.645 5.645 646 647 648 ลูกศรสีแดงชี้ไปยังจุดที่มีค่าเท่ากับ 5.648 ค่ะ ในช่องตารางจำนวน เราสามารถแทนค่าได้คือ 5 ในหลักหน่วย 6 ในส่วน 10 4 ในส่วน 100 และ 8 ในส่วนพันค่ะ